นายกรัฐมนตรีชื่นชมยินดีทัพนักกีฬาพาราลิมปิกไทยนะคะที่สร้างประวัติศาสตร์ใหม่จบอันดับที่ 21 คว้า 6 เหรียญทอง 11 เหรียญเงินและ 13 เหรียญทองแดงค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงการแข่งขันพาราลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีพิธีปิดการแข่งขันไปเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานะคะ โดยระบุว่าถึงเวลาต้อนรับนักกีฬาพาราลิมปิกฮีโร่ของคนไทยกลับบ้านเราค่ะ ปีนี้ทัพนักกีฬาพาราลิมปิกไทยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศไทยด้วย 6 เหรียญทอง 11 เหรียญเงินและ 13 เหรียญทองแดง เป็นอันดับที่ 21 ของโลก ถือเป็นความสุขและความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยทุกคนค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องที่ทำงานกันอย่างหนักในนามของประเทศขอแสดงความยินดีในความสำเร็จของนักกีฬาทุกคนที่ได้ไปแข่ง เชื่อว่านักกีฬาต้องผ่านการฝึกซ้อมผ่านการทำงานมาอย่างหนักนานหลายปีกว่าจะไปถึงจุดนี้ เชื่อว่าความสำเร็จในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจมหาศาลในนักกีฬารุ่นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นข้อความที่นางสาวแพทองธาร